สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะค่ำเรียบร้อยแล้วค่ะพาพี่น้องจะมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินค่ะแล้วก็สาวเฉิมก็ได้รับของขวัญบนหนังกล้องใหญ่ใหญ่นักนักค่ะอันนี้ก็ส่งมาจากเนาะค่ะเนี่ยอ่านชื่อแล้วจะกระจำได้เลยค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณพี่มาดามจอยคิมเนาะเธอเนาะพ
แม่น
ี่มาดามจอยคิมที่ว่าเพิ่นส่งจำได้บ่ค่ะว่าเพิ่นส่งอันเสื้อผ้ามาให้สาวเฉิมน่ะยี่สิบเจ็ดโตพุ่นน่ะเนาะค่ะแล้วสาวเฉิมก็ชอบมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นไซส์ของสาวเฉิมเหมือนแล้วสาวเฉิมก็สลับสับเปลี่ยนใส่ให้พี่เพิ่นตลอดเลยเพราะว่าบ่แม่นหยังเดะค่ะสาวเฉิมมักสไตล์ที่พี่เพิ่นส่งมาน่ะเหมือนรู้ใจเลยแบบใส่ได้หมดทุกตัวนะพี่น้องแล้วก็ใส่แล้วก็งามอีกเนาะค่ะที่ว่าพี่น้องเห็นสาวเฉิมใส่ว่าพี่น้องชมเข้ามานั่นล่ะว่าสาวเฉิมก็ใส่เสื้อสวยแท้นั่นล่ะค่ะเสื้อจากพี่เพิ่นหมดเพราะว่าสาวเฉิมกับนายหูดำบ่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเนาะค่ะส่วนใหญ่สาวเฉิมก็สิซื้อก็จะมีส่งวอร์มเนาะเธอเนาะ
จงว่า
ส่งวอร์มค่ะตัวละหกสิบบาทก็มาไว้ใส่เฮ็ดงานใส่เล่นใส่หยังพร้อมค่ะนั่นล่ะก็ใส่ง่ายๆสไตล์นั้นแต่ว่าพี่เพิ่นส่งมาให้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับ
มาค่ะบัดเนี้ยเอามาแกะนำกันกล่องนี้จะเป็นอิหยังเนาะพี่น้องพี่มาดามจอยคิมนะค่ะเพิ่นส่งมาน่ะค่ะทางจังหวัดสมุทรสาครนี่เนาะเธอเนาะเอ๊ะอืมพี่เพิ่นก็ว่าอยู่โอ้เสื้อผ้าน่ะสาวเฉิมมักบ่นะสาวเฉิมมักอีหลีเด้อค่ะอันนี้บ่แม่นว่าอิหยังเดะสาวเฉิมแบบโอ้มักทุกตัวเลยเนาะเธอเนาะได้ลองได้ใส่หมดแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าอีกเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งสิเซอร์ไพรส์อีกเนี่ยพี่น้องโอ้เธอ
แม่น อือฮึ
พู้นน่ะพี่เพิ่นแบบว่าแบบพอดีใส่สาวเฉิมเลยนะค่ะเนี่ยตั้งแต่พอดีเลยเนี่ยสาวเฉิมรู้เลยเนี่ยว่าต้องพอดีเลยเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่น
สวยและสาวเฉิมกับอันบ่เคยว่าอิหยังเดะพี่น้องแบบว่าหยังสาวเฉิมใส่ได้หมดนะเสื้อผ้าน่ะบ่เกี่ยวบ่เกี่ยงกับว่าแบบต้องอืมคือไฮโซจังน่ะเธอพู้นน่ะเธอจะได้เห็นฉันเป็นว้า
น่าเสีย <chuckles>
วเนาะสวยนี่เนี่ยค่ะเคยเห็นแต่ผู้อั่นเพิ่นอิหยังก่อมีเงินแหน่เพิ่นใส่นั่นเนาะเธอเนาะลายเสือโอ้รอบนี้แฮ่งมีแต่ชุดแสกค่ะแต่ส่วนหลายน่ะสาวเฉิมน่ะใส่ชุดแสกจั่งซี้ล่ะสาวเฉิมบ่กล้าโชว์ขาน่ะค่ะแต่ว่าเป็นสาวเฉิมมักมักเลยเนี่ยค่ะชุดแสกที่มันเลยหัวเข่าลงมาหน่อยหนึ่งนี่สาวเฉิมจะใส่กับเลกกิ้งค่ะมันก็เฉยๆตามสไตล์สาวเฉิมนั่นล่ะค่ะแต่ว่าอั่นสาวเฉิมแต่งตัวแบบใส่โสร่งขาสั้นอิหยังบ่เป็น <laughs> โอ้อิหยังเนี่ยเธอโอ้อันนี้แฮ่งงามค่ะ
อือฮึ
โอ๊ยแพ็กไว้ออกงานเลยเนี่ยชุดขนเหลื่อมระยบระยบเด้อเนี่ยเธอในกล้องอะเห็นบ่ว่ามันเหลือง
เยี่ยมเลยเด้
เป็นขนเหลื่อมอีกอืมงามนี่จักโตแล้วที่เราหนึ่ง
สามสี่
สองสามสี่แล้วเด้อเนี่ยค่ะรอบนี้ก็คิดว่าประมาณเท่าเก่าอีกค่ะจัดหนักจัดเต็มอีหลีเด้อพี่น้องตัวที่ห้า อืม อืมรู้สึกว่าสอนเพราะว่าซุมื้อนี้น่ะสาวเฉิมหาเสื้อผ้ายากเพราะหยังสาวเฉิมอ้วนแล้วสาวเฉิมบ่ค่อยอั่น อันอิหยังก็ เนาะพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ สไตล์เดียวกันหมดเลยค่ะนี่ที่ว่าสาวเฉิมมักเนี่ย อืมเจ็ด พู้นน่ะ แปดอันนี้คือตัวก็แบบทรงเด็กเนาะโอ้ยแต่ว่าใส่ได้เดะเนี่ยเธอ
เป็นยืด
ยืดแปด เก้า ตัวทรงงาม เดี๋ยวเสริมก็จะเป็นคุณนายเสริมเลยดิเนี่ยค่ะ สิบแต่ว่ามากแบบนี้มากมากเห็นเป็นหอยอยู่เนี่ยมากหลาย สิบโตแล้วค่ะเอาอันนี้ก็สุดแต่ได้เล่นสงกรานต์บ่เธอนี่เนาะ
อือฮึ
<laughs> สิบเอ็ด นี่ชุดนี้ได้เล่นสงกรานต์งามตัวเนี่ย ข้างหน้าทางนี้นี่เนี่ยเนาะนี่ อืม <laughs> อันซ้อนค่ะเป็นคนที่มักเสื้อผ้าอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นี่สิบสองโตแล้วอุ๊ยชุดนี้งามนี่ สรุปแล้วมักหมด สิบสองล่ะ สิบสาม อืม หนาข้างหน้านี่ สีกับมักสีดำ สามสิบสี่โอ้ สวยนี่
อืม
<laughs> สิบห้าโอ้ นี่จะซื้อสวย สิบหกโต สิบเจ็ดโต อืมชุดนี้ก็สวยแค่นี้ สวยเนาะ เจ็ดโต สิบแปดโต สิบเก้าโตพี่น้อง น่ะ งามงามมีแต่เสื้อผ้าที่แบบว่าหลายเพิ่นดูดีนะเนาะเธอเนี่ยเป็นสุดกันเนี่ยเธอเนี่ย
อืม
อืม นี่ล่ะเสริมน่ะบ่เคยใช้ส่งอาแต่ว่าเสริมน่ะ อัน ใส่เลกกิ้งเอาค่ะ เก้า โอ้สุดนี้ก็สวยแท้ เก้า ยี่สิบเอ็ดตัวปุ่นนะพี่น้องยี่สิบเอ็ดตัวอันนี้เป็นสูตรที่เนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่นแท้
เป็นสูตรโอ้ยสูตรสวยๆเดี๋ยวจะเสริมไปจะเสริมสิบห้าแบบว่าอย่างนี้ล่ะต่อไปก็จะเสริมกับอันซุมื้อนี้ก็เริ่มใส่เนาะเธอเนาะที่ว่าพี่เพิ่นส่งมาให้น่ะใส่ครบทุกตัวเด้อค่ะยกเว้นก็สิเหลืออันเสื้อแขนยาวยาวที่แบบว่าผ้าหนาๆยามยามมันหนาวน่ะนั่นล่ะเสริมยังบ่ได้ใส่อีกสี่ห้าตัวนอกนั้นใส่หมดละค่ะพี่น้องอาจจะเห็นสีสีสันสวยๆที่ว่าเสริมบ่เคยใส่น่ะนั่นล่ะส่งล้วนแต่ส่งมาจากพี่อันมาดามจอยคิมทั้งหมดเลยนะคะเสริมก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้สาวเฉิมกับมาแกของขวัญก็สิพาพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำนำกันมันเนี่ยค่ะแล้วค่อยเอ็นกินข้าวอิ่มแล้วค่อยพักผ่อนเนาะค่ะไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันค่ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้องตำตีนไก่ค่ะ ทั้งดับมันอยากหลายต้มไปเปื่อยแล้วก็มาตำนะเธอเนาะลองดู อืมไปเบิ่งเมนูต่อไปพี่น้องพุ่นนะ เสร็จแล้วค่ะเมนูเฮามื้อนี้เนาะค่ะอีกหนึ่งเมนูที่เด็ดเลยค่ะตุ๋นไข่มดแดงเนาะค่ะแกงเห็ดขมต้มไข่ดาวเอ้ยต้มไข่ไก่
นี่ ไปครับ
มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> มาค่ะขอสดไข่ของสาวเฉิมก่อน
สวัสดีครับไปครับพี่น้อง
อืม อืม
เป็นไง
แค่มือแบบ เอ้ยเขาเขาเอิม
ไม่กินไร
ไม่ได้กินไร มื้อนี้กินให้สะใจเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ได้ปะ
เดี๋ยว ลองลองอีกก่อน
<laughs> รู้สึกเหมือนพูดต่ำค่ะแล้วก็เลย คอมเมนต์ เก่งให้ค่ะ อืม ให้อุ่นยังแซ่บ
แบบอะไรเด่นสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วคอยมอยอะ
เนี่ย
แกงเงี้ย
อืม เวลาเห็นนักกินมันให้ดีใจค่ะ เพราะว่าบ้านเขาน่ะเปลี่ยนนักกินไปทุกคาบเนาะเธอเนาะ นอกเหนือไปจากหัน พ่อแม่ก็ซื้อมาอีกคาบนุ่งอีก ก็เสริมกับอันเอียงกันให้งูดำกินข้าวบ่ตรงเวลาเด้อค่ะ ก็เลยไม่ได้เห็นอันพ่อกินกับแม่กินน้ำ เพราะว่าหลังๆมาเขาแทบจะไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะเสมอเนาะ
ที่จะไปก็ไป
ไม่จะไปกับไป มวนบ่ล่ะฮะ
อืม
บางทีจะเสริมกับแบบอืม หมาอหย่างกระดากกระดอให้อหย่างสินะค่ะ แต่ว่าน่ะมันมวนพี่น้องมันอดบ่ไหวอีหลีเด้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ส่งกำลังใจมา ให้สาวเฉิมรักษาดูแขน <laughs> หลายป้อง คิดพ้อเจ้าของตะเกียบ ทุกๆอย่างชีวิตกลับกับวนเวียนกันไปวนเวียนกันมาเนาะพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าน่ะ ห่างหายจากการหาหน่อไม้ไป เป็นสิบปี
เพิ่นมา
ห่างหายไปตั้งหมดสิบปี อืม อืม แล้วเคยเห็นแบบว่าอหย่างก็ เพิ่นเย็บใส่ใบตองปะ
อืม
อันเพิ่นเอาใบตองน่ะเย็บน่ะ
เป็นกระทง
อืม เนี่ยนะ มันจะเอิ้นว่า สูตรห่อหมก รู้สึกว่าน้ำสูตรนี่ไปเฮ็ดอยู่อั่นกรุงเทพมันจะขายดีแน่ มันสิมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเล อันโควิดก็มาอีกจั่งซี้ก็สิเป็นจั่งใดบุเนี่ยเนาะเธอเนาะ
<laughs> แล้วเบิ่งก่อนแล้ว
รับเบิ่งสถานการณ์ก่อนติ อืม เมนูนี้เมนูเดียวกับอิ่มแล้วเด้อค่ะ คือสมมุติว่าเกิดกิน คือจะเสริมแต่สมมุติว่าเป็นลูกค้าเนาะ ซื้อหมกแม่หมกเดียวคือพอแล้ว อืม ยิ่งเราใส่ข้าวเบื่อ
ครับ
เธอคันแม่นว่าอันอิหยังเกาะ ไข่ปิ้งเพิ่นเฮ็ดรสนี้เพิ่นเธอว่าเพิ่นจะเฮ็ดได้บ่
แม่
แต่ว่ามันก็เก็บบ่ได้โดนทอน นั่นเนาะ มีพวกหอมพวกหยัง
แล้วเราซื้อแล้วเนี่ย ปอกไข่อ่ะ
อืม
ที่มันเป็นปอกอ่ะ
อืม
เขาซื้อมาเนี่ย
จั่งว่าฉันอยากเห็นนี่จั่งว่า
ถ้าว่าไผจับ ไปปิ้งมันสิใจ ไปปิ้งหาเลย
ให้เขาไปกินนะแซ่บ
ทำที่ใจนะ ป้า พระแก้วกับมัน
บอก
อืมแล้วจะขาย เขาเราก็สั่งมันเป็นแผงว่าพี่นี่สูงสูงที่ว่าเพิ่นเอาเพิ่นเจาะหูไม่พร้อมนะ
อืม แต่สูตรที่ว่าเขาไปกินยวนมันเมืองมีน่ะ แซ่บอีหลีค่ะ
เคยลองเห็นว่า
อืม
ขาดไข่เหลืออยู่ขาดไข่ปลา ไข่เป็นฟองอ่ะ
อืม
แล้วเขาไปถามมัน
แซ่บปะ
เราลองมามีใช่ปะ ว่าไปถามตาเจ้า
เฮ็ดขายกันเลยเนี่ย ให้เขาเฮ็ดสูตรได้ล่ะ ขายในหมู่บ้านเขาอย่างละ
อืม
สามลูกสาวสามลูกสาวเนาะกันขาย
เขาขายสามหกสิบ
สามลูกสาว
มันซื้อมาไม่ไม่สิบ
บ้า
อืม สามลูกสิบสามลูกสิบเนี่ย
อืมแสดงว่าเขาไปซื้ออยู่หาดสามลูกสาว
อืม ซื้อแต่มึงสามลูกสิบ
อืม อืมบ้านเขาไม่ค่อยปิ้งขายตอน
ค่อยปีนค่อยรับมา
ขายในอยู่น่ะมันก็เลย
ครับเด้อ บักมันบวูความเพิ่นระเบิดมันบเละ
แซ่บอยู่
เขาเป็นเซียนไข่ปิ้งดิ
ร้านเป็นอืมเป็น ไข่เบอร์น้อยอยู่ ก็พอดีเนาะ
เขาไปตั้งจนเป็นเซียนนี้เซียนไข่ปิ้งเนี่ยนะ
<laughs>
อยู่ห้อง
อืมพี่น้อง อืม
นั่นเลยแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บสุดๆ ผู้ลางคนมันได้มาเพิ่นก็เอาไป แกงใส่ผักหวานค่ะ ไข่มดแดง
ต้นผักหวานนั่นเลย
อย่าไปเก็บผักหวานอย่าไปเก็บดอกกระเจียวเนาะค่ะ อย่าไปแบบนั้นแต่ว่าบ้านสวนบ่มี บ่มีภูบ่มีผาหยัง โคกก็บ่มีละซุมื้อนี้ แต่กี้ก็พอได้เห็นหมดอยู่เดะค่ะดอกกระเจียวก็มีหน่ออีปุกหน่ออั่นนั่นน่ะก็มี
เฮ้ยจะไปไหน
อืมดอกนั้นน่ะเห็น
ดอกเจอ
อืม
มองไฟป้ายเลยบ่
ของมันน่ะเห็นเลยว่ามันมาเอ็นสัก
อืมครับ
เบ้าหยังเก่าอยู่นี่หมด ดอกกระเจียว
เห็นนอนเทิงที่เถียงนาเทิงสิบ่
อืม บ้านเพิ่นเลยนี่ บ้านน่ะเหียนเด้อ เพิ่นอยู่นานนี่นะ ผัวเมียแล้วก็สามแม่ลูกเพิ่นลูกสามคน
อ่ะในบ้านไม่หาท่านหา หาก็เข้าไปบ่
อืม มันต้องเข้าไปตอนฉันอยู่ป หกเนี่ย
อืม
อยู่นะ ยังใช้ชีวิตแบบสมัยเก่าหมดแล้ว
ที่กี้เพิ่น เขาไปบ้านบ่
อืมไม่เข้าไปแล้ว ยังมาอยู่นานี่เลย คันลูกไปโรงเรียนกับย่างเอา
นั่งอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็เที่ยวไปบ่
ย่างเอา
มวยไปไปส่งกันย่างเอากัน
อืม ย่างเอา พ่อแม่ก็บ่มีรถน่ะ
โอเคย่างไปส่งมันหรือว่าไป
เข้าไปแล้ว แต่สิไปส่งอยู่ตอนน้อยพุ่นน่ะ เพิ่นก็ประคับประคองกันมาณซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังใช้ชีวิต ลูกจั่งซี้ก็บ่ได้เมืออยู่บ้านเด้อค่ะ ก็ยังใช้ชีวิตแบบเก่า น้อยนักน้อยหนาที่ว่าเราจะได้ซื้อนั่นซื้อนี่มากินมันก็บ่เดะค่ะ หาปลาหาปู แหย่ไข่มดแดงเก็บผักแกง อ่อมหอย ยังคือเก่าบ้านก็ยังบ่มีเตาแก๊ส <laughs>
อืมเลย
บ้านก็บ่มีเตาแก๊สค่ะ ถึงสิเหมือนอยู่บ้านอยู่แต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตคือเก่า มีเกียงไฟมีหยังคือเก่าเนาะ
นี่ก็
นั่นล่ะ ง่ายง่าย แต่ว่าเพิ่นก็มีความสุขดีค่ะ ในเมืองในนาแทบจะบ่เห็นแล้ว
นี่จะประตู
พอแล้วเติม พอแล้วค่ะ
อืมแซ่บครับ
มึงต้องอ่ะ อืม อ่านก็เนี้ยเจ้าของเฮ็ดแซ่บ
เฮ้ย
เนี่ยได้เฮ็ดแซ่บก็อ้างเบิ่งมันเนี่ยสิอ้างอันนึงอีกค่ะ อ้างนึงหน่อยกับพี่น้องอีก เบิ่งค่ะ
อืม
<laughs> ข่าวสิมันเป็นตีบอีกแล้ว อืม อาจจะนำให้เธอ นี่เป็นยังไง ผสมไป ผสมน้ำมันแข็งไว้ค่ะมันต้องกินเย็นเนาะค่อยมีแห้งก็สดชื่นแน่ อันน้ำมันเนี่ยเทน้ำแข็งเท่าไหร่พี่น้องห้อนไรน่ะมืดเดียวละลาย <laughs> น้ำถึงมันกระติกแดดซองมันเองแล้วค่ะบ้านตอนนี้ก็ยังเป็นอันนั้นอยู่นะคะกองซอกองไซกองฟื้นยังก็ยังไม่เป็นระเบียบค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้แล้วแล้วเนาะค่ะเราจะเสริมสุดท้ายซื้อเบิ้ง ตรงอันห้องเก็บของนี่แล้วของเสริมนี่เสริมเจียวของออกมานอกบ้านเมื่อแล้วก็ล่างพื้นไม่เหมือนแล้วก็ศาลากลางน้ำพี่น้องพูดนะคะ
อืม นั่นเลย
สรุปได้เอง หกเมตรพูดนะพี่น้อง <laughs> มีทางนั่งประเทศพี่น้องเมื่อโควิด อันเพิ่นมาเยี่ยมมายามเขาเนาะเธอเนาะ
แม่นพี่น้อง
อ่ะก็เลยเฮ็ดไว้เนาะค่ะก็ด้วยความที่ว่าอยากได้บางทีมันฮ้อนมันเอาอะไรเฮาก็ย้ายไปอยู่พุ่นน้ำแน่ เฮ็ดไปจังซี่แหละเนาะพี่น้องคนเฮาน่ะมันบ่มีคำว่าพอเด้ค่ะขาดตรงนี้อยากเฮ็ดตรงนี้อยากเฮ็ดตรงนั้นอยากปรับปรุงตรงนี้นั่นแหละค่ะคือการพัฒนาเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าเสริมกันจะไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะพามากินข้าวกินน้ำแซ่บๆน้ำกันแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่มาดามจอยคิมเนาะค่ะส่งเสื้อผ้าสวยๆเนาะค่ะไม่ถ้าเสริมเป็นรอบที่สองแล้ว เป็นเทื่อละกะลังเทื่อละกะลังค่ะสาวเฉิ่มกะใส่ตลอดเด้อค่ะสาวเฉิ่มมักจากใจแล้วก็ไอ้มักอีหลีเนาะพี่น้อง จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ